เรามาไม่เหมือนของเราเลยนะ
ทีนี้ฉันต้องตัวใหม่ดูว่าของนะไปจานไว้ก่อนดีกว่านะ
นี่ใครอยากแข่งกระโดดน้ำบ้างไหม
เข้า
ไปขึ้นเลยขึ้น โดดไกลก่อนใครโดดไกลสุดชนะนะ
เฮ้ยหนูขอถอดหาง
ได้ถอดเลยค่ะถอดเลยค่ะเอาไกลก่อนนะใครไกลสุดชนะนะพร้อมยัง 1 2 3เอา สองหนุ่ม
ตีนี่ตาไว้
เอาจุดลงน้ำใครไกลสุดอ่ะเอาใหม่อ่ะสองคนมาโดดมา ใครไกลสุดแล้ว
1 2 3
โอ้โหโอ้โห โอ้ครับไกลสุดเลยครับ วัดผลไม่ได้ต่อไปกระโดดขึ้นหกดีกว่ามา เทียคน ผู้หญิงก่อนเลยนี่ตา
ลบสิ เขาก่อนนะ
เอาแค่นี้นะ
โอเค
ได้ไหมได้ไหมต้องปีนให้ได้นี่ตา
ได้ก็ได้อ่ะถ้าหล่นก็ไม่ได้
เย้ ตาเด็กจิ๋วตาเด็กจิ๋ว
ลงไป ไปครับ ไม่ผลักกันไม่ผลักกัน
โอ้โห เก่งมากเก่งมาก ผู้ชายต้องไกลหน่อยเอาอ่านก่อนอ่านก่อนอ่านก่อน
ไม่ตามพี่ก็อ่านให้อ่ะ
เอ้ยอ่านไกลเหรอ ผู้ชายแค่นี้ผู้ชายแค่นี้พร้อมยัง สาวๆหลบเร็ว โดนเลย
นี่มันใกล้อ่ะ
โอ้โห นี่ตาหล่นไปเลยไกลมากไกลมากต่อไป ถ้าใครตลกสุดนะ
โอเค
ตลกสุดนะใครตลกสุดอ่ะเดี๋ยวครับมาเลยถ้าตลกถ้าตลก
เอาคนสุดท้าย
ตลกที่สุดนะ
เอาคนสุดท้าย เอาคนสุดท้าย
เอา <laughs> ปาร์ตี้ตลกตลกเอ้ยปาร์ตี้ตลกแล้วตลกนี่ปา <laughs> เด็กจิ๋ว ตลกตรงไหนกู ต่อไปท่าเท่ที่สุด เท่เท่สุดนะ เฮ้ยครับได้ชนะแล้วอ่ะ ท่าเท่แล้วเท่ โอ้โห ปาร์ตี้ท่าเท่เฮ้ย ดูสาวๆท่าเท่ท่าเท่ นิตาก่อน ท่าเท่ก่อนนะ อาเทียมท้าเท่
ประเทศเลย
ท่าน่ารักท่าน่ารักไปท่าน่ารักไปครับ
ท่าเลยนะคะ
น่ารักน่ารัก โอ้โหส่งจุ๊บด้วย ครับน่ารักเป็นไหมครับ ครับน่ารักนะ <laughs> เอออาเด็กเขียวน่ารัก อาเทียมท่าน่ารักแล้ว <laughs> ต่อไปถ้าสัตว์เป็นสัตว์อะไรบอกด้วย ครับจะเป็นสัตว์อะไรครับ เสือ เปลี่ยนใหม่ได้ไหมอ่ะ อันนี้กว่าให้ลุงเป็นคนสั่งได้ไหม ถ้าจิ้งจก จิ้งจก อาเด็กเขียวท้ากวางท้ากวาง ท้าแมวปาร์ตี้ท้าแมว ทิตาท่า ยุงท้ายุง